สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรรวมมิตรครับ ช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูป่าและการเกษตรครับพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่มีหยังไรครับมาเบิง พามาเบิงหมูสิคลอดครับพี่น้องนี่ครับ มันใกล้สิคลอดแล้วครับหมูนี่นี่สงสัยเพิ่นสิคลอดแล้วครับนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดทางเพิ่นคือได้บ่นี่นี่นี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ นี่ นี่ครับ เพิ่นกำลังขวดฟางครับพี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ พอดีผมมา หลังจากที่ผมไปไถนามาผมบ่ได้มาหลายมื้อครับผมก็เลยโอ้แวะมาเบิ่งหมูว่านะ มาฮอดนี่ไหมครับพี่น้องนี่นี่เนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ย นี่ครับ นี่แต่ว่าอวัยวะเพศเพิ่นก็แดงคักแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ เลยเห็นบ่เห็นบ่ล่ะ นมมันก็แดง นมมันก็ไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเบิ่งรถนี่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 เห็นบ่เพิ่นดุด ดุดให้เป็นหลุมลงไปครับพี่น้อง อวัยวะเพศมันแดง สีชมพูเลยครับ นี่ ถ้าว่าคลอดมื้อนี้ก็คิดว่าใกล้จะคลอดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางเพิ่นนั่นโอ้สิแม่นเลยนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับลักษณะของเพิ่นเลยนี่เห็นบ่ เพิ่นเคลียร์ไปครับเคลียร์ไป อัน เคลียร์ไปเฮ็ดทางครับ พุ่นครับพี่น้องบางคอกหุ่นแม่นั่นกับลูกเพิ่น คู่นี้ใกล้จะเป็นผสมแล้วล่ะพี่น้องนี่ เผือกขาวกับเผือกทองครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นเชียร์ไปหมดเลยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเลยเด้อนี่ นี่ เดี๋ยวผมสิไปเอาฟางใหม่เพิ่นอีกก่อน เพื่อเพิ่นบ่พอเนาะ สิไปเอามาให้เพิ่นอีกจักหน่อย นี่โอ้ยห้าวนมเพิ่นแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องบ่ล่ะบ่ล่ะ บ่ล่ะโอ้ย อาจจะแม่นมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เพิ่นเฮ็ดทางเพิ่นแล้วนี่นี่ เดี๋ยวผมไปเอาเฟี้ยงไม้เพิ่นอีกก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผมบอกเฟี้ยงไม้เพิ่นอีกนี่ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยที่ภาพบ่ชัดปานใด นี่ครับ มันกำลังดุดเลยพี่น้อง อาจจะคลอดแล้วครับพี่น้องนะเพิ่นใกล้จะคลอดแล้วล่ะ นี่ครับมึงลักษณะของเพิ่น นี่นี่เพิ่นห่วง นั่นครับ อืม เพิ่นเป็นเฮ็ดทางเพิ่นล่ะครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะออกมาอีกเทื่อหนึ่งอยู่พี่น้อง ถ้าบ่ได้ไปไสผมจะช่วงบ่ายโอ้ช่วงบ่ายผมก็จะได้ไปธุระ อาจจะเป็นตอนแลงตอนเย็นผมจะกลับขึ้นมาอีกว่าเพิ่นสิคลอดหรือบ่คลอด ต่อเพิ่นเฮ็ดฮังนะคิดว่านี่ผมคิดว่าเพิ่นเฮ็ดฮังเพิ่นล่ะครับนี่เฮ็ดบ่คลอดเพิ่นนี่ครับพี่น้องนี่นี่นี่ ผิดสังเกตอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า นี่เฮ็ดบ่นี่ ปกติแล้วนี่หมูผมคลอดลูกทุกเทื่อเนี่ยผมสิบ่เห็นเด้อครับพี่น้องเด้อผมสิบ่ได้มาเห็นหมูผมคลอดลูกจักเทื่อ ผมสิมาแต่ตอนเวลาเพิ่นคลอดแล้วแล้ว กลับมานี่คือเพิ่นเห็นเพิ่นนอนกับลูกเพิ่นแล้วครับนี่มีเที่ยนี้แหละครับ ผมมานี่ผมเฮ็ดเห็นเพิ่นเฮ็ดฮังให้หยังเพิ่นครับพี่น้องนี่นี่ นี่ครับ แม่เผือกเพิ่นนี่ตามอายุเพิ่นก็ใกล้แล้วนะพี่น้องใกล้จะผสมแล้วล่ะ มูลของเพิ่นนี่ผมจำหน่ายไปหมดแล้วผมเลยจงไว้ จงตัวนี้ไว้เป็นพันธุ์ต่อไป โอ้แม่นเลยครับพี่น้องนี่จังไดก็แม่นเลยพี่น้องเด้อนี่ จังไดก็แม่นนะครับครับพี่น้องครับนี่ นี่ ลักษณะนี้แหละคือลักษณะเห็นบ่เพิ่นหวงหั่งเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นหวงครับเพิ่นหวง ถ้าคันนี้ใกล้มาใกล้ๆหั่งบัดนี้เพิ่นหวง ครับผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวผมสิ ช่วงบ่ายช่วงนั้นมาผมจะกลับขึ้นมาเบิ่งใหม่ผมสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเพิ่นเป็นมีอาการแบบใด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ